พ่อแม่ทักชาวสาวเพื่อนพ่อแม่จะเตมัาเรื่อยๆสาวเป็นเอาสิิามห หมวกเลยทุกคนบดแจกมีสายคอร์ด right. pues, ันก so, uh, sí. ็มีเงกันซ็กเก็ีกคำคำเป็นจะได้เป็นวงเเป็นสายคอร์าคบอเข้าใจมีก็จะแกะเบิ้งนาทุกคนมีมักปัดเก่าอีกสามสี่หน่วย ยกบางยกบางะกัดสบายดีเลยละันสัดบีเอฟซีเบิร์ดอีกทีคน่งนะว้าเมล็ดกัตันหับเขาเสอบาคนที่เก่าแต่ว่าเมล็ดเขาจะจะเมื่อจะฟังเงียกนะเมี่วฟังเงียการเบาจะกันนะระวัง เอบกันโอบไฟความแม่นยำและเอนมาเลียข้าเจ้าสางขอบเจ้าครัวน้ำกันนั่นแหละเดอกแต่ว่าอยู่ต่างบ้านเนาะส่วนอยู่บ้านข้าเจ้ากำลันไม่ยิงเนะแต่ว่าบ้านอื่นข้าเจ้ามาคอเนาะลูกเอ่อน้องสาวของเบายับตอนนี้แต่ว่ามื่อนี้เขาจะมาฟังเลียสู่บ้านนุบินเนาะมาเป็นจังไรข้าก็จะตาติดตามสมน้ำกันเนาะ เอาคแต่าเาจะเข้าส้มคลิปนี้แบบเป็นอยางเลยโอเคน้องๆแต่ว่าช่วงนี้เขาก็จะมาเอาข้าวดองน้องของอนงสาวเบ้าหยับน้องพันกาได้เอาปัวน้องได้สร้างครอบสร้างปัจจุบันนี้ดี่น้องาอยู่บ้านเก่าบ้านเดิมน่ารลายคนผ่านมาก็ได้เอากันน้องจิแต่ว่ารปัจจุบนบุบิงนี่น้องอันนี้เขาก็จะมาหอดเงินหอดซานน้อง ภาวองบรรยากาศในอกาบใบกววและนกภาวาบรรยากาศกับคอนข้างไก่จะฝนตกนกภาวาท้องฟ้าก็มืดคืบนะทุกคนนี่ฝนกำลังสตกลงมาเนาะชาบานมะเฝ้า เข่าไฟในบ้านเลยเนาะแต่ว่าชาวบ้านเนาะพวกขาะเจ้าก็หลายคนเนาะเพราะว่าอิงตามเคยการเสียถือพันมาเนาะเพราะว่าลูกลานคนใดเนาะได้เอาขวัวเอาเมียเนาะได้สร้างครอบสร้างรัวอยู่บ้านนอกบ้านหน้าหน่อใน เจ้าของคููเป็นนาะเจ้าของลูกครับน้องครูเป็นพ่อเป็นแม่ละกัได้บอกให้เาร้าบ้านเนาไปห่วมไปเบิ่งไปฟังน้ากันเนาบอกว่าอยู่อาภายในเลยว่าต่างบาทกัเส้นเดียวกันเนาะเขาจะชวนกันเบิดบ้บาทเนาะขาเจ้าไปฟังเรียกไปฟังงานเนาะเพื่อเป็นการสอบทรรมระวางสองฝ่ายทั้งยินและทรายเนาะแต่ว่าเมื่อนก้าคือเก่าเนาะ มืนอนี้ก็ตามเก่าตามเดิมเขาจะมาแนะนำชาวบาทแนะนำครอบครัวของใตรเราครอบครัวเนาะให้มาฟังมา,วาม่วมเนาะมาเบิง่งเนาะขัดดอกขดองเนาะมันสิมีน้อยลายสั่นใดเขาจะมาฟังเบิ่งนำกันรับบาดพบกับเจ,จ็ดองค์การจัดตั้งเขาวบวปปบปทิ่มเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราเข้าเจ้า กายังบ่ทันได้ขึ้นเถืเ่อนเถือเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้บ่ทันได้แปลงหีดแปลงคลองวะสซะฮะคันเสีว่าแท้ยังบ่ทันได้แก่หีดแก่คลองก่อนเขาจะข้นเถื่อนต้องมีการพิจารณาหรือว่าแก่หีดแก่คลองตามประเพณีของส่วนพากระตูเขาเนาะเอ,ะองตามการเคยการำลำรงชีวิตเคยการนำสายผ่านๆมาเคยเหตุผ่าน์มา หอกว่านะจี้เราก็หอกว่าในห้องจะเจ้าตัจน้าวันนี้เป็นวิธีการแก้เห็ดแกย์คองก่อนเีาจะขึ้นเทือนทางด้นานซาว อันนี้แม่พ่อข้าเจ้าเบาเราพอ่อโทอเนาพ่อเขาวเจ้าเบามาแหละแต่ว่าก่อนอ่าพ่อแม่ถ้าเจ้าสาวจะคืนเรือนพ่อแม่พอ่อของเจ้าเบาคนกามาสะนำเย็นๆเนาะเพื่อให้อยู่ดีรอดในอนาคตครั้งหน้า,นาสักขอบสร้างตัวให้อยู่ดีมีแหงอันนี้แม่ลูกพัดทางไปไซปไปไหนลูกพัดทาง อันนี้แม่ทงพ่อแม่เจ้าสาวอีกน่าจะนำให้พอพอเจ้าบ่าวเาไนี่ยเอาสิ่งมาให้นะแทนกันเป็นสาวเป็นเอาสิ อันนี้เป็นครอบครัวของพ่อแม่ออครอบครัวของเจ้าสาวเนาะคืนเดื่อนก่นหลังจากนั้นจึงพ่อแม่ประชาชนอื่นเนาะขึ้นที่หลงัง ทั้งหมดเลยทุกคนคนะนกุกคนในครอบครัวทุกคนขึ้นมันจะนำ่อมแมเง็ยบสนิทขึ้นทีหลังอันนี้ก็เป็นแ,นแงงห่นะนอนคือกันทำมาหากินหาัาปาเป็นอาปาของเซอร์เพาเม้า,มา ก็แต่ไม่เป็ดทอดกรหนโอยโกเวลาวมาในกันกำลังขึ้นเพื่อนสาบานมห

อันนี้มนอาสาบ้านเฮาเนาะพว่าอ่าพบกินของอยากเนาะทางอ่าเจ้าบ่าวเพิ่นกครับตอนเนาะแต่ว่าเฮาจะมาเฮ็ดพาเองเนาะเฮาจะีแบ่งเฮาจะเฮ็ดพาลจากนั้นสิอกินข้าวเนาะทั้งหมดก็4 5พาบก็จะเฮ็ดเนาะ

สมาาจแเลียงอย่างันงแตงขาขาวพนักรอได้กินยากมาก่อนจะมครับเยัะต้องเยวได้รจบบานบา้นะหร

Tấm ta không xài mới dùng thôi <laughs> <laughs> <Điều. Bạn. cười> Cha mà gọi là gọi về khả chúng ta cũng ออเมื่อไหออ่าแบงนาะา่าพิธีสำเร็จเรียบร้อยแล้วะครัเขาจะมาวางนะอ่าแตลพาสำหรับจัดเรียนคนให้นังเป็นระเบียบกินเขากินนหนำ

าว่าตอนนี้นสาวบ้านาเขากายองครับพัะทัานเนาะขอโทษขอไปเนาะโทรศัพท์ขับประจำขายมันขอแจง้งอะไรมันเลือกมัม่วทุกคนเห็นมาแจ้งเลยแจ้งจะหนามะ โอ้หมว่วเลยทุกคนบมดแจกเลยโทรศัพท์มากกว่าบแพเพงมหาสืรอลาดไปนะครับมีเงินใส่โทรศัพท์ทนกคนนะถ่า,ายข้อแจงกันเลขอโทษขออภัยนันบีสีทุกคนเนะาะโดยเฉพานี้มาซาบันมากากัาคงครับประทานอาหานะ หลังจากขับรถทานแล้วจึงคอยพักผ่อนบันึงเะเข้าสู่เวียวกงานเราควรเอาควออดเอดองเนาะอันนี้ไม่ตามเองตามหลักการของวนเผ่าของเราเ <c oughs> akan na teman dia aku buat dengan nate kelam rantai ikut gua dia wei

ก็จำเยเรื่องเกี่วกัเือกาจัดไปออกงารกันตั้งว่าในเวลาเด็กกสนับไปใช่ไมปัเราคืดคนเนี่ยงหดุ่มหนุหนุ่มหนุ่มหมหนนุ่มหน่มหนุ่มอนุ่มหนุ่ม่น่ sama daripada eh yang tu tu cafe english digital aku me reading ni kan print ni baru oral

แต uh, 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 wow, ่ว่าตอนนล้เราสร้างพอผู้เป็นเจ้าอาวคนใแนะนาบอกอยากงานเนาะพอทำอิฐดเวยกัพอทางเจ้าสาวคนบางคนเนาะพอทางเจ้า้าวเป็นอิฐเนาะตอบความเนาอบความที่พอ กบาทันดแบบเิดเช็ารจะับเอวสองเอวเอเนกับบูบิงเราจะจัดฟังฟังน้นเป็มีพนักงานหรากครับ เาไม่คงจะซเ้างมออานีอาจจะท้ามกับข้อปลายเท้าปลางข้อหน้าปอมไม้ข้าวเท้าให้บอเขาเอาขะน้อย้าวตาข่ยเขาจะเอาขน้อยตาบ่ออะไรกั่เขาจะเอาลูกเนื้อคนว่าบ่พร้อมทางไปยินไปซ้ายมาชูคนชูบ่พ้อ อันนี้เขาจะทาพวกนิ่งก้อนหัวเบดเบงิ่งอาจจะมาประทานยางสประทานเช่เดียวกันถ้าต่างคนตางพรอบเขาจะเจาะสงเอาคดองคันบอแล้วก็แต่ว่าเอาลิ้กับเมือบาตที่เราตรวอการสุขภพมนีายถ้าซองไฟบุพเพ็จก็จะยุคเลิกดูมีการเอาคดคด

เ <tit> ดี๋ยวมาใไปนี่า้ํานีงเ้่าวคทางเจ้าสาวเพิ่นกะยินยอมเนาะหรือว่ายินดีให้เขาเจ้าเอาขาดอง มีเชิงมาไล่ลักอักษรแล้วว่าสกีพิญญาและวค่ะจะหายเงินเนาะจำนวนเท่าไรเท่าไรกับบุหงุเนาะแต่ว่าพนายนความผู้นับจะที่น่าจะบอกให้ทุกคนทับหงุเนาะจะแจ้งให้ทุกคนทับทราบ

nuk pra mama kuning udang thì dùng tay nga quanh tham mát ký đấy bọn hay bọn hay he bọn nhau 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 miang nhau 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 nhau

เราพนัยความแต่ว่าคนเดียวเราตามพายุพายซเปินจะห้เป็นคนเดียวเลยนต่าะต่างคนต่างหมอกคนนั้นสิพันธหมอกให้พนายคพื่อเสือชาวปูว่าอาจจมาหนึ่นะเป็นเป็นพนายเพือเขาสองเดือนี่ว่าอะเมวองูจะโอยิแกไปิละ สซงตะปัดนักมาไม่อย่างมือรดับที่คนจะเห่ขนักดาวนแูนแรกๆเลยเนาะผ้าทางเะจะ้าสาวคนถน้าเับนแมัเจะาสาวเนาะมันจะเอาขระดองเนาะทำอิดกับแม่นผ้าจะใส่อีกตามหีดข,ข,ของของสันเพาะกระตูมะเฮาเมาเคย น,นับถือหรือว่าเคยเสียถือพันๆมาเนาะกจะเอาเป็นผ้าไปต่อไปเอง

อ่นการเอาขอที่ซองหอที่ซองเขาจะเอาไปเนาะ ข้าไปกันแมนขอที่สามเรองมูต้อนหมูต้อนข้าวจุกหมูต้อนนี่ข้าวเหนียวเนื้อซานยาเรียบร้อยข้าวไฟละสิเข่าเวียกแบบเอาเป็นเงินเป็นคำนะอันนี้มันให้มันเทะตามให้ตามคองนะอันนี้เป็นเงินสดจ้าทุกคน กนี <transplant> Finally, ่สายคอเงินก uh, ็มีเง so uh, ินสดก็นีคํำคํำเเป็นจะได้เป็นวงหรือเป็นสายคอเข่าบ่เข้าใจมันกบากระจะแกะเบิ้งมาทุกคนก็นี่นักปัดเก่าอีกสามสี่หน่วย ยกากยกปาโอ้อันนี้แกะเบิ่งเนาะเป็นไซส์มีโอ้มเกเรดไซส์คอน้องจิ้มอมันครบวงจรก็มีไซส์แล้วก็มีต้มหูแล้วก็มีอ่าแวนมือเนา แวมมือนี่สองหวงหน่ต้มหูนี่คู่หนึ่งน่ใส่ขอคำนี่เส้นหนึ่งแต่ใส่คอท้องนี่ก็สองเส้นดงนั้นทองเงินเราก็จะขอใครใส่คอเงินสอเส้นในารมีเงินจํนวนนาอยำทันหูไทข้นับเบื้งนาะ มาสมาครก็เจาะหลักอนไรคว่จะปะจะจวตามนุนทางกร้งนเพื่ะไัดแตบตเราทักนี่มันท้ชันเองาเอาไ้คนเองจะตัดสินใจเราจะเอาบวกคำเราบวกล่เราะมีการสร้างงานในครอบครัวของคนเองบันเชื้อซูมือมือเขาเจ้าลอทำมาแคกเขาเจากาเปลี่ยน เตลียนเตลี่ยน,ยนองไดบ,บางครัง้งเขาเอาทองมาใส่มาปนเ<า>นี่เ ون, นื้อเขานำใส่แล้ว,วมบาง้อง้งมันจะรอดเนี่เขาก็มีการส่งคลื่นว่า,าจะแจกเมื่อนี้ทา,างสองกามซองไฟรับเพื่อในาเข้าใจเป็นลึกซึ้งเนาะ จะบักันอยากจะแจงบางทีมัน,นจะร้อนนะคเนาะอาสามารถส่งคืนนะครับใส่็นเงินซัมาให้นะแล้ก็ดังให้แกแล้วพวกดังนะฮะพยายามอยาามไปปราบอะไร

เดืรเขาจะนับพ ah, so, like okay. yeah. ุพลกเาัลลงเขาจะนะร่าจจะอกความกัน şey the ันที่ร่างนะครับกรสิไระอัดคิดวเนน่้การเบิงยงลูกลานทำกันให้มีความสม่ำที่หักแพงช่กันเลยกัน ข้าใจที่ลังดอาการจะต่เรจาจะวกกับปรวมุมของสองกองโซฟาครับจะรออันที่ลังเ่งข้าราชกจะซบัตรเพียงเท่านี้แต่ว่าขจาวาเรียกแ่ว่าเงินวเห็นก็คำมาไปที่จะเรียบร้อยหน่อยเนี่ยแต่ว่ายังติดนี้หน่อยยังทางไฟสายนีดน่เป็นเงินสดนะ10ล้านกีบแต่ว่า การเอาคดองมาเลสิชเล็ลงเพียงบนนี้เว้าย่าง่อไปนะเราจะเบาความกันการเอาคดองคดองสิชลเล็ลงเพียงบนนี้เลยอ๋โอเคเลย่วนกันมาฟังเรียกฟังงานเราของเบาเงียบเบาเงียบส่วเราซ่อมคนละเอา ขั้วากขั้วสร้างขอบสร้างขั้วแต่ว่าเาฟังเป็นสีสำเร็จเรียบร้อยแล้วนแตลคราขดอกับัทุกคนทับผู้อะไรนะมีแต่เงินจิบตัวล่างมีสายคอค้าเนแก้ากมีจะปัดเก่าเรามีสายคอเงินพร้อมนอกาก็ยังอินี่นข้าพินี่มีซิหล่าง ผ่านการเคลื่อนไหวของพวกข้าพเจ้าในมือเหนือการขับฟังเหนือกานแตะติ้วเซียนเรียบๆแล้วเนาะนองคนอื่นมอตท่าจะข้ขอบใจบรรดาเอฟซีทุกคนเนาะที่คอยให้กำลังใจข้าพเจ้าในการคอยติดตามสมองข้าพเจ้าไปตลอดเนาะขบคาวเจ้าเข้ามาขอบใจแล้วอนท่าเสียมลาพาจากข้าพเจ้าขอฝากให้เอฟซีทุกคนเนาะแต่ในเมืองคิดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าทิ้ใจเก็อย่าลืมกดแชร์เนาะ โอเคแต่ว่าเราจะเจอกันม่ในคลิปหน้าเนาะขอขอบใจ